สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นค่ะ วันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่ที่ดินสวยนะคะ ที่อยู่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางนะคะ วันนี้เรามาตัดหญ้าค่ะ ก็เห็นไหมคะจากจากวันก่อนเนี่ยมาเนี่ยหญ้ายังสูงอยู่เลยใช่ไหมคะวันนี้ก็หญ้าเริ่มดีขึ้นนะคะ เพราะว่าวันนี้มีผู้รับเหมามีคุณลุงมาตัดให้นะคะ ก็เนี่ยค่ะกำลังจะตัดเลย วันนี้ทั้งวันก็จะอยู่ที่นี่นะคะ โอเค วันนี้เรามาคุยเรื่องของการเพิ่มมูลค่าอย่างง่ายของที่ดินนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะท่านไหนที่มีที่ดินเปล่าอยู่แล้วอะค่ะก็การเพิ่มมูลค่าที่ดินอย่างง่ายก็อาจจะมีหลายมุมมองนะคะ ความหมายที่เรากำลังจะมาพูดวันนี้ในการเพิ่มมูลค่าของที่ดินนะคะ ไม่เชิงเฉพาะเป็นเรื่องของการเพิ่มมูลค่าในเรื่องของราคาหรือเงินอย่างเดียว อาจจะเป็นการเพิ่มมูลค่าที่ดินในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือมุมมองที่มองก็ได้นะคะ อย่างเช่นแปลงนี้ค่ะก็คือ เอ่อดั้งเดิมโอเคเราเป็นที่แบ่งขายอะเนาะถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้มาตัดหญ้าเราไม่ได้มาดูแลความสะอาด เราไม่ได้มาทำให้เห็นแนวรั้วที่ชัดเจนบางทีลูกค้าเข้ามาดูบางทีเขาก็จะมองไม่เห็นแบบสภาพดินเป็นอย่างไร ระดับดินเป็นอย่างไรเขาไม่เห็นเขาก็จะอาจจะคิดไปหลาย ๆ แบบนะคะ ทีนี้พอเราทำให้แบบนี้มันก็จะทำให้มุมมองในการมองนี่มันง่ายขึ้น การตัดสินใจได้ง่ายขึ้น หรืออาจจะเกิด ความประทับใจได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้มาคุยกันเรื่องนี้เพื่อให้แบบว่าท่านไหนที่มีที่ดินเปล่าอะค่ะ อาจจะเลียนแบบได้นะคะ อย่างแรกเลยคือ การเพิ่มมูลค่าของที่ดินนะสามารถทำได้ทั้งสองแบบนะคะ คือแบบแรกคือเพิ่มมูลค่าในมุมที่แบบเหมือนเพิ่มต้นทุนเข้าไปอะค่ะ เพิ่มต้นทุนเข้าไปเพื่อให้ที่ดินมันดูดีขึ้น หรือสองอาจจะไม่ต้องเพิ่มต้นทุนมากนะ แต่ว่าทำให้เห็นในมุมมองของอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นที่เป็นการเพิ่มมูลค่าทางอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้แหละค่ะ ก็จะเป็นอีกทั้งสองแบบ วันนี้เรามาคุยกันทั้งสองแบบนะคะ อย่างแรกเลยถ้าเกิดเป็นการเพิ่มมูลค่าที่ทำให้แบบ เป็นการเพิ่มต้นทุนหรือสามารถทำให้ราคามันปรับมากขึ้น การเพิ่มมูลค่าที่ว่านั้นก็คืออาจจะเป็นในลักษณะของการสร้างสิ่งปลูกสร้างภายใน หรือการแบ่งที่ดินออกมาเป็นแปลงย่อยๆ แบบนี้แหละค่ะก็ก็จะเป็นถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ สิ่งที่เพิ่มมูลค่าทางจิตใจ หรือเพิ่มมูลค่าทางอารมณ์ความรู้สึกง่ายที่สุดเลยก็คืออย่างเงี้ยค่ะ ตัดหญ้าให้เห็นตัดหญ้าออก ตัดต้นไม้ออก เคลียร์ริ่งพื้นที่ให้เห็นเป็นแบบโล่งๆไปเลยแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือจะทำให้มุมมองในการมองที่ดินนะคะมันง่ายขึ้น ยกตัวอย่างนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาดูที่ดินจริง ให้เห็นบรรยากาศจริงเลยว่าการเพิ่มมูลค่าอย่างง่ายโดยการเคลียร์ริ่งพื้นที่โดยการตัดต้นไม้ออก โดยการตัดหญ้าออกให้เห็นระดับดินเนี่ยค่ะ มันส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกอย่างไร วันนี้เราให้เห็นกันนะคะ อย่างแปลงนี้ ด้านหลังเห็นไหมคะ เราตัดหญ้าให้เรียบร้อยแล้ว เห็นแนวรั้วชัดเจน เห็นระดับดินที่ชัดเจน แต่คราวนี้เรามาดูอีกแปลงหนึ่ง อืมอันนี้เป็นด้านหน้าแปลงนะคะ คือด้านหน้าอันนี้ค่ะ เป็นแปลงที่ลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะ เป็นแปลงที่เขาซื้อไปแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเขายังไม่ได้มาทำอะไร คือลูกค้าที่ซื้อไปแล้วยังไม่ได้มาสร้างสิ่งปลูกสร้างใด ๆ หรือไม่ได้มาปรับปรุงใดๆอะค่ะ ก็เลยจะเห็นเป็นหญ้าเยอะหน่อยแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อย่างแปลงเนี้ย พอเราเห็นหญ้าเยอะๆ สิ่งที่สิ่งที่เกิดความระแวงสงสัย หรือเกิดข้อสงสัยก็คือ เอ๊ะ ข้างในระดับดินมันเป็นอย่างไร ข้างใน แนวรั้วมันอยู่ตรงไหน ระยะมันอยู่ตรงไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือความลังเลสงสัย เวลาที่เราเกิดเราไปดูที่ดินถ้าเห็นเป็นสภาพแบบนี้ใช่ไหมคะ การตัดสินใจของเราแม้ว่าเรามีหน้าโฉนดดู แม้ว่าเรามีรูปผังแปลงดู แต่ แต่เราไม่เห็นระดับจริงๆ เราไม่เห็นพื้นดินจริงๆ เราก็อาจจะมีคำถาม เราก็อาจจะมีข้อสงสัย เราอาจจะมีข้อตั้งคำถามต่อไปอีกที เอ๊ะ ถ้าระถ้าระดับดินมันต่ำมาก เราจะต้องเสียค่าถมมากน้อยแค่ไหน แล้วถ้าเกิดต้องถมจริงๆผู้รับเหมาเราจะเอามาจากไหนอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือเป็นคำถามเพิ่มเติม แต่หากเรามาเจอที่ดินแบบนี้ เนี่ยค่ะ มาเจอที่ดินแปลงนี้เข้าไปเห็นไหมคะ ชัดเจนเลยใช่ไหมคะ อย่างน้อยก็คือเอ้ย แนวรั้วชัด เห็นได้ชัด ระดับดินเห็นได้ชัด ข้อสงสัยที่เราเคยมีจากแปลงที่แล้ว พอมาเห็นแปลงนี้มันก็จะเคลียร์ มันก็จะไม่มีข้อสงสัย มันก็จะทำให้เอ๊ะหนึ่งคือ เอ๊ะ ถ้าเกิดเราจะเรื่องจริง องค์ประกอบในเรื่องของความรก หรือว่าองค์ประกอบในเรื่องของระดับดิน มันจะตัดปัญหาไปได้เลยถูกไหมคะ อาจจะไปดูปัจจัยอื่นเพิ่มเติมในการตัดสินใจเนี่ยค่ะ นี่คือให้เห็นสองอย่าง ให้เห็นตัวอย่างที่ชัดเจนเนาะ ก็คือเพิ่มมูลค่าอย่างง่ายโดยการตัดหญ้าตัดต้นไม้ออกนั่นแหละค่ะ คันนี้คือความหมายของเราที่เรามาคุยในวันนี้นะคะ คือตัดให้เห็นเลย มีอีกอันนึงนะคะ ที่ให้เห็นตัวอย่างอีกมุมนึง <laughs> ที่นี่ให้เห็นให้เห็นหมดเลยค่ะทุกท่าน เพราะว่าเพราะว่า มีบางส่วนที่เรา มีบางส่วนที่เราขายให้ลูกค้าไปแล้วเนาะ แล้วก็เขาก็มีการสร้างมูลค่าให้เห็นเลย อย่างแปลงเนี้ย มีคนซื้อไปแล้ว ลูกค้าซื้อไปแล้ว แล้วเขาทำบ้าน แล้วเขาทำรั้วเห็นไหมคะ พอทำบ้านทำรั้วขึ้นมา ก็ก็จะมองเป็นอีกแบบหนึ่ง ราคามูลค่าของที่ดินก็จะปรับเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ การเพิ่มมูลค่าที่ดินอีกแบบหนึ่งก็คือการสร้างสิ่งปลูกสร้างเข้าไปด้านใน ซึ่งสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในในในแปลงที่ดินนะคะ มันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะกำหนดราคาของที่ดินได้เหมือนกัน เช่น อันนี้เราสร้างเป็นบ้านหลังเล็ก อาจจะแบบโอเคจากเดิมตารางวาที่ดินตารางวาละหมื่นใช่ไหมคะ พอมีบ้านขึ้นมาอาจจะตกอาจจะปรับขึ้นมาเป็นตารางวาละ สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น ก็ว่ากันไปถูกไหมคะ นี่ก็คือเป็นอีกมุมหนึ่ง หรือหากเราไม่ได้ทำบ้านแต่ว่าเรามีทำรั้วแบบนี้อย่างเดียว ราคามันก็จะปรับขึ้นจากมูลค่าของรั้วจากความสวยงามที่รั้วทำขึ้น เนี่ยค่ะ นี่ก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่าที่เราสามารถทำได้ที่ทำให้ที่ดินของเรามันมีค่ามากยิ่งขึ้น มันมีมูลค่ามากกว่าการทำที่ดินเปล่าๆอย่างเดียวนะคะ อีกมุมนึงนะคะที่ที่เป็นข้อดีของการตัดต้นไม้ที่เป็นข้อดีของการที่เราจะเคลียร์ลิงพื้นที่ให้เห็นระดับดิน อย่างแปลงนี้ทุกท่านเห็นไหมคะ แปลงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้บอกล่วงหน้า เราไม่ได้บอกทุกท่านว่าแปลงนี้มันถมมาแล้ว เรามาดูเองเราจะสังเกตเห็นไหมคะว่ามันถมแล้วนะ ทุกท่านจะไม่ได้สังเกตหรืออาจจะสังเกตแต่อาจจะไม่แน่ใจว่ามันทำถมสูงแค่ไหนถูกไหมคะเพราะว่าหญ้ามันขึ้นเยอะ เพราะว่าเขาไม่ได้เคลียร์ลิงพื้นที่ แล้วก็ไม่รู้ว่าระดับระดับดินมันเป็นยังไง แล้วก็ดินมันเป็นอย่างไร ดินมันสไลด์มาแค่ไหนมีส่วนไหนบ้างไหมที่ต้องเติมดินแบบนี้เราจะไม่เห็นแต่จริงๆแปลงนี้ดูดีๆค่ะเขาถมสูงมากเลยนะคะ เป็นเมตรเลยเนี่ยเราพายืนเดินขึ้นไป นะคะ ค่อนข้างสูง สูงมากๆเลย ดูเทียบกับระดับดินเห็นไหมคะนี่แหละค่ะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ว่าเวลาที่เราจะเพิ่มมูลค่าของที่ดินนะคะ นอกจากว่าจะเป็นการถมดิน นอกจากจะเป็นการเคลียร์นอกจากจะเป็นการปรับระดับดินแล้ว การทำให้ต้นไม้ที่อยู่ริมถนน การทำให้ต้นไม้ที่อยู่บนแปลงที่ดินค่ะ มันโล่ง มันมองเห็นระดับดินจริงๆ มันจะเป็นสิ่งแรกเลยที่ทำให้ความประทับใจของการดูที่ดินมันเกิดขึ้นนะคะ เห็นไหมคะอย่างแปลงนี้ สมมุติว่าเราไม่ได้บอกว่าถมเนี่ย เราอาจจะต้องมีความสงสัย อาจจะต้องมีความแบบคิดหนักเลยใช่ไหมคะว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราจะทำรั้ว เราจะต้องทำรั้วสูงแค่ไหน ถ้าเกิดเราจะทำบ้าน เราจะทำบ้านแบบไหนดี เพราะว่าระดับดินมันค่อนข้างสูงเนาะเนี่ยแหละค่ะเป็นเรื่องที่แบบเราพามาให้เห็นสภาพพื้นที่จริงนะคะ อย่างอย่างแปลงที่หลังโรงเรียนสองภาษาค่ะ ให้ทุกคนได้เห็นจริง ๆ เลยมีหลายแบบมาก แปลงนี้ถมสูงแล้วแต่ไม่ได้เคลียร์ลิง ต้นไม้นะคะ คือไม่ได้เอาต้นไม้ออกไม่ได้เอาหญ้าออกเนาะ บ่แล้วบ่จ้าเครื่องเครื่องบ่ได้บ่จ้าเครื่องพังบ่ อ๋อ โอ้โอเคจ้าลุง บ่เป็นหยังจ้ามื้ออื่นมื้ออื่นบ่มื้ออื่นแล้ววะ อ๋อมื้ออื่นแล้วโอเค แนวตามแนวถนนคือเก่าเด้อจ้าลุง ตามแนวถนนคือเก่าเนาะ โอเคข้างๆนำเด้อจ้าลุง แมนแมนแมนตามห้อยเก่าเลยข้างๆพร้อม โอเค ได้ได้แต่ว่าลุงค่ะมันนั่นข้างๆมันก็สูงอยู่เลยเนาะ เนี่ยข้างๆมันสูงอยู่เลยลุง เนาะ อ๋อโอเคจ้ะได้ โอเค จ้ะ โอเค โอเคจ้ะ คันฝนบ่ตกเนาะตกบ่ฝน อ๋อ <laughs> โอเคจ้ะได้ได้ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นขอว่าเมืองอีกเทื่อนึง <laughs> จ้ะ โอ โอเคจ้ะ ขอบคุณค่ะ ลุงจ้ะอันลุงจ้ะริมนี่น้ำเนาะริมนี่น้ำ โอเคจ้ะจ้ะ ห้อยเก่าห้อยเก่าโอเคฮอดถนนข้างหน้าเลยเนาะ โอเคจ้ะ จ้ะ <laughs> โอเค นี่แหละค่ะเป็น เป็นมุมมองของการเพิ่มมูลค่าที่ดินอย่างง่ายนะคะ ก็คือการตัดต้นไม้เนาะ การ clearing พื้นที่เห็นไหมคะ ให้เห็นเทียบกันค่ะ แปลงนี้คือ clearing พื้นที่ให้เห็นระดับดินหมดเลย ระดับดินที่ชัดเจนแนวแปลงที่ชัดเจน ส่วนอันนี้แม้ว่าเขามีการเพิ่มมูลค่าโดยการถมดิน แต่ว่าเขาไม่ได้แบบตัดต้นไม้ออกเห็นไหมคะ เราก็จะมองไม่เห็นว่าระดับดินที่เขาถมไปแล้วเนี่ยมันเสมอกันมากแค่ไหน มันมีส่วนไหนที่มันต้องเสริมไหมแล้วมันสูงแค่ไหนจากรั้วจากแนวระดับดินแบบนี้แหละค่ะ ส่วนแปลงตรงข้ามมีต้นหญ้าเยอะเหมือนกัน เราก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะมันลึกแค่ไหน มันมีระดับดินที่มันแบบว่าห่างจากระดับถนนข้างหน้าแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ สมมติเวลาที่เราซื้อที่ดินสมมุตินะคะ ถามว่า ถ้าสมมุติทั้งสามแปลงทั้งสามส่วนเนี่ยเราประกาศขายพร้อมกัน ในราคาที่เท่ากันสมมุตินะคะ ในราคาที่เท่ากันตารางวาละหมื่น ตรงนี้ก็ฝั่งนี้ก็ตารางวาละหมื่น ฝั่งนี้ก็ตารางวาละหมื่น ฝั่งนี้ก็ตารางวาละหมื่น ถามว่าความประทับใจแรกเราจะเลือกอะไรคะ เราก็อาจจะแบบถ้ามองในมุมง่ายๆผิวเผินนะเนาะเราก็อาจจะเลือกแปลงที่เราสามารถที่เห็นระดับดินหมดเลย แต่ถ้ามองไปอีกทีอาจจะต้องไปทำการบ้านเยอะหน่อยว่าเอ๊ะอันนี้ดินเป็นแบบไหนดินสูงแค่ไหน ต้องทำรั้วสูงแค่ไหน เพราะว่าการถมดินที่สูงก็ดีนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าพอถมสูงรั้วที่เราต้องทำก็จะต้องสูงตามไปด้วยถูกไหมคะ นั่นแหละค่ะเป็นอีกมุมหนึ่งส่วนอันนี้แม้ว่ายังไม่ได้ถมยังไม่ได้ clearing แต่ว่าพอเรา clearing ไปแล้ว เราก็ถมดินไปแล้ว มันอาจจะมีมูลมันอาจจะมีราคาต้นทุนที่แบบอาจจะถัวเฉลี่ยแล้วอาจจะเท่ากับแปลงนี้ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะนี่คือมุมมองของของการเพิ่มมูลค่าของที่ดินให้แบบให้ให้ให้อย่างง่ายนะคะสำหรับที่ไหนท่านไหนที่กำลังจะขายที่ดินหรือท่านไหนที่กำลังจะซื้อที่ดินนะคะเวลาที่เราไปเจอที่ดินจริงๆมันมีสภาพความเป็นจริงมันมีปัจจัยอย่างอย่างอื่นที่มันเทียบเคียงที่มันทำให้เราตัดสินใจได้ยากได้ได้หลายแบบเนาะเห็นไหมคะแปลงนี้โล่งโปร่ง สวยงามแถมเป็นแปลงมุมด้วย ส่วนแปลงนี้ถมสูงและเป็นแปลงมุมแต่เราไม่รู้เลยว่าเอ๊ะถ้าเราสร้างขึ้นไปเรามาซื้อตรงนี้สิ่งง่ายๆเลยต้องทำรั้วสูงแน่นอนเพราะระดับดินสูงนะคะแต่เราก็ยังไม่รู้เลยว่าดินมันสูงถึงเท่าไหร่เราต้องเติมดินอีกมากแค่ไหนนะคะส่วนอันนี้เห็นไหมคะอันนี้ก็แอบจะงงๆหน่อยนึงว่าเอ๊ะระดับดินมันอยู่ตรงไหนถ้าเกิดต้องถมให้เท่าถนนเนี่ยต้องต้องเสริมอีกเท่าไหร่แล้วดินมัน slope ลงไปข้างหลังไหมหรือว่าดินมันระดับดินมันไปอย่างไหนแบบนี้แหละค่ะนี่คือ นี่คือข้อแบบเวลาเราไปดูที่ดินเราก็ต้องดูแบบนั้นนะคะเราต้องดูละเอียดถึงขั้นนี้นะคะก็เลยแบบว่าก็เลยเข้าใจลูกค้าเลยว่าสมมุติว่าลูกค้ามาดูเองอะค่ะเวลาที่ เราขายที่ดินแล้วลูกค้าขอพิกัดไปดูขอทำเลไปดูที่ดินเองเพื่อจะขับรถมาดูเองบางทีอะค่ะเห็นไหมคะสภาพที่ดินแบบนี้กับสภาพที่ดินแบบนี้ถามว่าถ้าเกิดลูกค้ามาดูเองโดยที่คนขายไม่มาดูด้วยลูกค้าอาจจะตัดสินใจจากมุมมองว่าเอ๊ะถ้าให้เราเลือกตรงนี้ลูกค้าจะไม่เลือกอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือเป็นอีกแบบนึงนะคะที่บางครั้งเรา เราขายที่ดินเราก็ไม่อยากให้ลูกค้ามาดูเอง เราอยากจะเป็นคนมาพาลูกค้ามาดู เพราะเราจะได้อธิบายได้ สมมุติว่าที่ดินของเรามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะได้มีข้อคุยกับลูกค้าบอกว่าเอ้ยที่ดินแบบตรงนี้นะ ระดับดินมันเป็นอย่างไร แต่ถ้าเกิดจะมีค่าถมสามารถคุยในเรื่องของค่าถมได้นะคะ เดี๋ยวเราช่วยค่าถมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือมุมมองของเวลาที่เรา เจอลูกค้าสักหนึ่งราย เราก็เลยอยากจะพามาดูเองค่ะ อยากจะเป็นคนพาลูกค้ามาดู เพื่อเราจะได้อธิบายรายละเอียดของสภาพที่ดิน สภาพพื้นดิน หรือว่าเรื่องของราคาที่สามารถคุยกันได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าอย่างแปลงนี้ที่เราขายอยู่ที่หลังโรงเรียนสองภาษานะคะ ตอนนี้ก็จะมีสี่แปลงให้เลือกเนาะ เป็นโซนนี้ค่ะ ที่เราเนี่ยค่ะ โซนนี้ทั้งหมดเลยที่เราเคลียร์ลิงพื้นที่ทั้งหมดเลย สามารถเลือกได้เลยค่ะว่าชอบแปลงไหน ชอบแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงมุมค่ะ สองร้อยสิบ ตารางวา ชอบแปลงด้านหลังก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางวานะคะ ส่วนด้านในที่แบบที่มีรถจอดอยู่ก็จะเป็น สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางวา แล้วก็ด้านในเข้าไปอีกทีก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวา แบบนี้แหละค่ะ นี่คือมุมมองของการเพิ่มมูลค่าที่ดินอย่างง่ายนะคะ ที่เราพาให้ทุกท่านมาดูของจริงเลยค่ะ ว่าจะได้เห็นว่า เอ๊ะ มูลค่าของที่ดินที่พูดถึงอะค่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นมูลค่าทางเงินอย่างเดียว มันอาจจะมีมูลค่าทางจิตใจ มูลค่าทางสายตา มูลค่าทางอารมณ์ความรู้สึกเมื่อเราได้มาสัมผัสพื้นที่จริง เมื่อเราได้มาเห็นที่ดินจริงนะคะ มันก็จะทำให้การตัดสินใจหรือมุมมองของความประทับใจในการมาดูที่ดินนะคะมันเกิดขึ้นนะคะ เห็นไหมคะนี่แหละค่ะนี่คือที่ดินจริงๆที่เราแบ่งขายที่หลังโรงเรียนสองภาษานะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ ฝั่งนี้ค่ะที่ที่เป็นที่แบบนี้คือแปลงนี้มีลูกค้าจองไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเขาก็คือปล่อยเอาไว้ว่างเปล่าเอาไว้หญ้าก็เลยขึ้นมาตามธรรมชาติเนาะแปลงนี้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนของเราที่พร้อมให้ลูกค้าจองก็จะเป็นโซนนี้นะคะ ที่เราเคลียร์ลิ่งพื้นที่ต่างๆนี่แหละค่ะ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ยังอาจจะต้องมาเก็บรายละเอียดอยู่อีกหน่อยนึงค่ะ แต่ว่าภายในพื้นที่ก็จะได้เห็นทุกท่านก็จะได้เห็นเลยค่ะว่าเอ้ยระดับดินมันเป็นอย่างไร มันสูง ระดับดินมันค่อนข้างจะเท่ากับระดับถนนนะ สามารถทำได้เลย สามารถขับรถเข้าไปเลย สามารถเข้าไปเหยียบพื้นที่ด้านในอะค่ะ เข้าไปมองได้หมดนะคะ จะได้แบบตัดสินใจได้ง่าย จะได้เลือกได้ง่ายค่ะ ว่าแปลงนี้ถ้าเกิดเราจะเลือกทำสิ่งปลูกสร้างจริงๆ เราจะวางแผนในการสร้างสิ่งปลูกสร้างตรงไหนดี ตรงไหนเป็นหน้าบ้าน ตรงไหนเป็นหลังบ้าน ตรงไหนจะเป็นสระว่ายน้ำอะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ มุมมองของการเพิ่มมูลค่าที่ดินอย่างง่ายของเราที่เราทำให้แปลงนี้นะคะ ก็คือการเคลียร์ลิ่งพื้นที่ให้แบบ ให้โล่งอยู่ตลอดนะคะ มันอาจจะมีบางช่วงที่หญ้ามันขึ้นสูงเนาะ แต่ว่าพอมันระดับหนึ่งเราก็จะพยายามมาเคลียร์ให้แบบชัดเจนมากขึ้นค่ะ แปลงนี้มีสี่แปลงสุดท้ายให้เลือกนะคะ ท่านไหนที่กำลังจะมองหาที่ดินเปล่าที่หลังโรงเรียนสอง อ่า ที่บ้านฉาง เอ่อ โซนนี้เป็นอีกโซนหนึ่งที่แนะนำค่ะ มีสี่แปลงสุดท้ายค่ะ ตารางวาละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ก็ เอ่อ เอ่อ ขอโทษทีค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาท เก้าพันเก้าร้อย บาทต่อตารางวานะคะ ขอโทษทีค่ะ ราคาเท่ากันหมดทุกๆแปลงค่ะ สี่แปลงสุดท้ายนี้ราคาเท่ากันนะคะ ก็คือสี่ห้า เอ่อ เก้าพันเก้าร้อย บาทต่อตารางวาค่ะ นี่เลย อุ๊ย พูดผิดๆถูกๆเลยค่ะ วันนี้ขออภัยนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทต่อตารางวา แปลงนี้ที่เห็นนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงท้ายสุดก็คือสี่ร้อย อ่า สองร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางวาค่ะ แปลงด้านในที่มีรถจอดก็จะเป็น สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ส่วนแปลงมุมที่อยู่ติดกับรถเก๋งตรงนี้ก็จะเป็น สองร้อยสิบ ค่ะ ด้านในสุดก็เป็น สองร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศโดยรอบเป็นแบบนี้ แปลงนี้อยู่ที่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางนะคะ สองภาษาบ้านฉาง เอ่อ ถ้าหลังโรงเรียนขับรถมาตามถนนข้างโรงเรียนค่ะ ขับมาเรื่อยๆก็จะมาเจอ เจ บี Apartment นะคะ ในหลังถนนข้าง เจ บี Apartment ขับมาเรื่อยๆค่ะ ก็จะเจอเนี่ยค่ะ มองขวามือก็จะเจอหลังคาห้าบ้านห้าหลังตรงนี้นี่คือขับรถเข้ามาตามถนนได้เลยนะคะ ก็จะมาเจอบรรยากาศโล่งๆแบบนี้ละค่ะ นี่เลยนะคะ แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งค่ะที่แนะนำนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่สำหรับทำที่อยู่อาศัยนะคะ เพราะว่าข้างเคียงตรงนี้ก็จะเป็น Eastern Star นะคะ ที่เป็นพื้นที่รอการ รอการขยายของที่อยู่อาศัยนะคะ แน่นอนค่ะ ในช่วงที่แบบสนามบินกำลังจะก่อสร้างในในช่วงที่รันเวย์กำลังจะขยายเนี่ยค่ะ ก็จะเริ่มมีผู้คนเข้ามาที่บ้านฉางมากขึ้นนะคะ ทั้งมาทำงาน ทั้งมาประกอบธุรกิจหรือประกอบงานต่างๆนะคะ แล้วก็ที่ดินที่สำหรับทั้งสร้างที่อยู่อาศัยก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่ที่กำลังเป็นที่ต้องการนะคะ โซนตรงนี้ก็แนะนำเลยค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยสิบ ตารางวาค่ะ ตรงนี้มีสี่แปลงสุดท้ายให้เลือกนะคะ มี สองร้อยสิบ ตารางวา สองร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางวา สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางวา แล้วก็ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ ราคาเท่ากันค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาทต่อตารางวานะคะ โอเค เนี่ยค่ะ บรรยากาศโดยรวมให้ทุกท่านได้เห็น ก็ฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ ท่านไหนที่กำลังจะมองหาที่ดินเปล่านะคะ แปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่เป็นโฉนดพร้อมโอนนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีทำเลดีนะคะ โอเค เดี๋ยวมานั่งคุยกันนะคะ ก็ก็ให้ทุกท่านได้เห็นนะคะว่าการเพิ่มมูลค่าที่ดินอย่างง่ายนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการ clearing พื้นที่นะคะ การ clearing พื้นที่ให้ดูให้ดูโล่งนะคะ ก็คือ clearing พื้นที่ให้สะอาดแบบนี้แหละค่ะ เพื่อให้เห็นระดับดินที่ชัดเจน เพื่อให้เห็นแนวแปลงที่ชัดเจน ถ้าเกิดว่าแปลงที่ดินของเรามันมีหลักหมุด มันมีเสาเขตอะค่ะ อย่างน้อยๆ ถ้ามันเป็นแปลงขนาดเล็กอย่างเช่น ห้าสิบ ตารางวา ร้อย ตารางวา หรือ สองร้อย แบบนี้ค่ะ เราสามารถมองเห็นแนวเขตแนวแปลงที่ชัดเจน เราสามารถมองเห็นรูปแปลงที่เป็นรูปแผนที่เหมือนหน้าโฉนดได้ชัดเจนแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการแบบว่าเพิ่มมูลค่าทางสายตา เพิ่มมูลค่าทางจิตใจ เพิ่มมูลค่าที่แบบลูกค้าเข้ามาเห็นแล้วเขาไม่มีข้อกังวลสงสัยเกี่ยวกับระดับดิน เกี่ยวกับพื้นที่ เกี่ยวกับเรื่องของระดับถนน ความกว้างของถนนแบบนี้ค่ะ เขาไม่มีข้อสงสัยตรงนั้น มันก็จะทำให้การตัดสินใจเลือกอะค่ะ มันทำง่ายขึ้น ลูกค้าก็จะได้แบบ มีภาพประกอบในจินตนาการได้ง่ายขึ้นว่าเออรูปแปลงมันเป็นลักษณะอย่างไรนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าท่านไหนที่ไม่มีกำลังที่จะไปดูหรือว่า สมมุตินะคะ ไม่มีเวลาที่จะต้องไปตัดหญ้า ไม่มีเวลาที่จะต้องไปตั้งเคลียร์ลิงพื้นที่ค่ะ อย่างน้อยๆแนวเขต แนวเขตให้เห็นชัดเจน หลักเขต หลักหมุดอะไรต่างๆ ให้เห็นชัดเจน ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ย คลายข้อกังวลไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะนี่ก็คือจากประสบการณ์ที่เจอลูกค้าอยู่บ่อยๆนะคะแล้วก็จากประสบการณ์ที่เราได้มีโอกาสได้คุยกับลูกค้าอยู่หลายๆคนหรือว่าได้มีโอกาสได้คุยในเรื่องของมุมมองในการมองที่ดินในการเลือกที่ดินของลูกค้าแต่ละท่านหรือหลายๆท่านที่แบบเป็นนักลงทุนที่ดินแบบนี้ค่ะก็จะมักจะเห็นเป็นแนวทางเดียวกันนะคะมองไปในมุมทางเดียวกันก็คือถ้าสมมุติแปลงไหนมันโล่งโปร่งโล่งแบบสามารถมองเห็นแนวแปลงได้ชัดเจนสามารถมองเห็นหน้าแปลงข้างแปลงหลังแปลงได้ชัดเจนแบบนี้ค่ะเขาก็จะแบบเออตัดสินใจได้ง่ายขึ้นการตัดสินใจจะเร็วขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่าแปลงไหนเนี่ยให้ดูสมมุติแปลงไหนมันออกมาลักษณะแบบเออหญ้ามันรกหน่อยมันมองไม่เห็นแนวแปลงมันมองไม่เห็นระยะแปลงแบบนี้ค่ะเขาก็จะเริ่มสงสัยเขาก็จะแบบใช้เวลาในการตัดสินใจที่ยากขึ้นนะคะนี่ก็คือเป็นองค์ประกอบง่ายๆนะคะในการเลือกที่ดินของหลายๆท่านนะคะหวังว่าวันนี้ที่เราคุยกันนะคะก็จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะก็ลองนำไปปรับใช้ดูได้ค่ะอย่าง สำหรับที่ดินแปลงนี้ถ้าเกิดท่านไหนที่สนสนสนใจแปลงนี้ค่ะก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาสอบถามไม่แน่ใจได้ยินเสียงหรือเปล่าคะเสียงชัดหรือเปล่า กังวลว่าเสียงจะไม่ได้ยิน อืมได้ยินเสียงไหมคะโอเค สำหรับสำหรับแปลงนี้นะคะมูลค่าการเพิ่มมูลค่าอย่างง่ายของเราที่เราทำให้ก็คืออย่างแรกเลยเราทำรั้วให้ค่ะเราทำรั้วให้ให้เห็นชัดเจนรั้วที่ทำก็คือเป็นแนวแปลงระยะแปลงได้ตรงตามรูปแผนที่ในหน้าโฉนดนะคะเพราะว่าด้วยความที่ขนาดของแปลงแต่ละแปลงมันไม่เท่ากันมันไม่เท่ากันนะคะอย่างแปลงนี้สองร้อยสิบตารางวาด้านในสองร้อยสี่สิบเจ็ดแบบนี้แหละค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำรั้วไว้ให้ใช่ไหมคะหลายๆคนก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะมัน ระยะมันอยู่ตรงไหนแนวแปลงรูปแปลงมันเป็นอย่างไรต้องดูหน้าโฉนดประกอบกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เลยทำไว้ให้เลยลูกค้าจะได้มาเห็นได้เดินเข้าไปดูในพื้นที่ได้ง่ายนะคะแล้วก็อีกแบบนึงอย่างแรกเราทำรั้วให้ใช่ไหมคะอย่างที่สองก็คือเราเราพยายามจะตัดหญ้าให้เห็นตัดหญ้าให้ให้โล่งให้ทุกท่านได้เห็นแนวดินให้ทุกท่านได้เห็นระดับดินที่ชัดเจนนะคะเพื่อที่แบบว่าเอ้ยถ้าเกิดเราทำบ้านจริงๆเราอยากจะถมสูงขึ้นอีกเท่าไหร่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะการประเมินราคาจากผู้รับเหมาในการถมที่ดินก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะคะหรือถ้าเกิดเราไม่อยากถมเราทำเลยเราจะยกพื้นสูงขึ้นเราทำได้ไหมมันก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นมันก็จะวางแผนได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นแบบนี้แหละค่ะอย่างที่สามนะคะที่เป็นการแบบว่า เพิ่มมูลค่าอย่างง่ายให้กับที่ดินเลยก็คือถ้าเราไม่ทำรั้ว ถ้าเราไม่เคลียร์ให้โล่งเราก็ถมดินให้มันสูงกว่าถนนไปเลยนะคะเหมือนอย่างแปลงที่เห็นด้านขวาตรงนั้นเนี่ยค่ะอย่างที่บอกแล้วค่ะว่าเขาก็ถมรอไปเลยเพื่อให้ดินมันแน่นก่อนที่จะมาลงสิ่งปลูกสร้างก่อนที่จะมาลง เสาเหล็กอะไรต่างๆนะคะเพื่อให้แบบว่ามั่นใจจริงๆว่าโครงสร้างมันแข็งแรงดินมันแข็งแรงดินมันแน่นแล้วอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถเลือกได้ว่าเราจะเพิ่มมูลค่าแบบไหนดีแบบไหนที่เหมาะกับเรา ต้นทุนในการเพิ่มมูลค่ามันอาจจะมีบ้างนะคะ แต่ว่ามันเป็นการเพิ่มมูลค่าที่ส่งผลดีกับเราระยะยาว อย่าลืมนะคะว่าถ้าเราซื้อที่ดินนะพื้นที่ตรงนั้นทำเลตรงนั้นมันเป็นของเราตลอดกาล มันเป็นของเราโดยที่ไม่มีค่า ไม่มีการเสื่อม ไม่มีการแบบว่าหมดอายุ หรือไม่มีการแบบว่าเอ่อที่จะมีใครมาเลียนแบบเราไปได้นะคะ ดังนั้นการเพิ่มมูลค่าของที่ดินเป็นสิ่งที่ควรจะทำ ไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์ให้โล่ง ไม่ว่าจะเป็นการถมดินให้แน่น หรือการทำรั้วต่างๆนะคะ เพราะว่าพื้นที่ที่เราเป็นเจ้าของแล้ว มันก็จะเป็นของเราตั้งแต่บนดินใต้ดินบนอะไรแบบนี้ค่ะ มันเป็นของเราได้หมด เรามีสิทธิ์มีกรรมสิทธิ์ในนั้นเต็มทั้งหมด เราจะทำอะไรบนนั้นก็ได้นะคะ การเพิ่มมูลค่าจึงสำคัญมากๆกับที่ดินค่ะ โอเคค่ะ สำหรับท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเดินดูพื้นที่โดยรอบอีกทีนึงนะคะ เผื่อท่านไหนที่เพิ่งแวะเวียนเข้ามาก็จะได้เห็นความสวยของที่ดินที่นี่ค่ะ โอเค ไปดูด้วยกัน ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงหรือไม่นะคะ เสียงชัดไหมคะ เสียงชัดไหมคะ เหมือนวันนี้จะไม่ได้ มันไม่แน่ใจว่าทุกท่านได้ยินเสียงไหมคะ ขอรบกวนหน่อยค่ะ ถ้าได้ยินเสียงก็ เอ่อ เอ่อ พิมพ์เลขหนึ่งให้หน่อยได้ไหมคะ <laughs> จะได้ จะได้คุยต่อ เพราะเมื่อวานเจอปัญหาว่าไม่ได้ยินเสียงก็แอบ เสียใจเหมือนกัน เพราะว่าเราอยาก อยาก อยากอธิบายให้ทุกท่านได้เห็นพื้นที่ความเป็นจริงเนาะ โอเค ไม่เป็นไร อ่า น่าจะขึ้นไฟสีเขียว โอเคค่ะ อย่างวันนี้ที่เราคุยกันในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าที่ดินอย่างง่ายนะคะ ก็คือเป็นการ คือเรียกง่ายๆว่าขอแค่ ขอแค่เราปรับพื้นที่ให้โล่งอะค่ะ ปรับที่ดินของเราให้โล่ง ไม่ให้มีต้นไม้บัง บังทัศนียภาพภายในแปลง ไม่ให้มีหญ้าที่มันรกมาก หรือถ้าหญ้ามันรกมากก็แค่เพียงตัดให้มันเตียนแบบนี้แหละค่ะ มันก็จะทำให้การดูที่ดินนะคะ เราตัดสินใจได้ง่าย เราประทับใจได้ง่าย เรามีความรู้สึกกับที่ดินแปลงนั้นได้ง่ายขึ้นนะคะ เหมือนเรายกตัวอย่างจากแปลงนี้ของเราที่เราขายแปลงนี้ค่ะ แปลงนี้คือ สองร้อยสิบ ตารางวา ซึ่งเป็นแปลงมุมนะคะ เราให้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทต่อตารางวา เป็นแปลงมุมแปลงนี้อยู่ที่ สองร้อยสิบ เห็นไหมคะ เวลาถ้าเกิดลูกค้ามาดูปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดท่านไหนที่แบบกำลังมองหาที่ดินมาเห็นพื้นที่ตรงนี้ก็จะเห็นได้ง่ายขึ้น เอ๊ะ ตรงนี้นะมันเป็นสี่เหลี่ยมสวย ตรงนี้นะดินมันเท่ากัน ระดับดินมันเท่ากัน เอ๊ะ ถ้าเกิดเราสร้างบ้านเราจะสร้างมุมนี้เป็นหน้าบ้านดี หรือว่าเราจะสร้างเป็นที่จอดรถตรงนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันมองเห็นภาพในอนาคตของที่ดินแปลงนั้นได้ชัดเจน ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าอีกแปลงหนึ่งที่เรามาเจอ ลักษณะแบบนี้ที่มันรกแบบนี้ค่ะ เราก็จะมักจะมั่งแทนที่เราจะ ไปคิดถึงว่าเราจะสร้างบ้าน เราจะสร้างบ้านหันหน้าไปตรงไหน ที่จอดรถตรงไหน หรือว่า สระว่ายน้ำตรงไหน เราอาจจะมาคิด ซับซ้อนได้มากกว่าเดิม หรือคิดมีขั้นตอนในการคิดมากกว่าเดิม เช่น เอ๊ะ ต้นทุนที่เราจะต้องถมดินเนี่ยมันจะต้องมากแค่ไหนนะ เราจะหาผู้รับเหมาที่ไหนดีนะ แล้วระดับดินน่ะมันอยู่ตรงไหนนะ มันมีหลุมไหม มันมีที่ลาดเอียงไปตรงไหนหรือไม่แบบนี้นะคะ นี่คือลักษณะของ มุมมองในการดูที่ดินหรือมูลค่าของที่ดินจากการที่เราเคลียร์ที่ดินให้มันโล่งเนี่ย มุมมองมันต่างกัน การดูการตัดสินใจซื้อก็จะต่างกัน เหมือนอย่างเช่นที่ดินแปลงนี้เขาถมสูงแล้วล่ะค่ะ เป็นแปลงมุมเหมือนกัน แปลงนี้ก็เป็นแปลงที่มีขนาด สองร้อยสิบ เหมือนกันนะคะ สองร้อยสิบ เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อที่เป็นข้อกังวลสงสัยของเวลาเรามาดูที่ดินก็คือ เอ๊ะ แปลงนี้ ไอ้ที่สูงสูงที่หญ้ามันยื่นสูงมันเป็นหญ้าที่มันสูงขึ้นหรือมันเป็นระดับดิน แล้วระดับดินที่มันสูงเนี่ยมันสูงระดับไหน ดินที่เขาถมเอามาเป็นดินแบบไหน แล้วถ้าเกิดเราซื้อที่ดินแปลงนี้ แนวรั้วเราจะทำสูงแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่มันคือเป็นแบบเหมือน การมันเป็นการมุมมองที่แบบพอเราเห็นปุ๊บเราตัดสินใจไม่ได้เลยทันที เรานึกภาพต่อไม่ได้เลยทันที เราจะมีข้อกังวลสงสัยเกี่ยวกับอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมานะคะ ถ้าเทียบกับแบบนี้เนาะ นี่แหละค่ะ ส่วนที่ดินแปลงนี้นะคะ แปลงโล่งๆที่เราแบ่งขาย อ่า แปลงโล่งๆที่เห็นทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็เป็นแปลงที่ว่างที่ลูกค้าสามารถจับจอง ที่ลูกค้าสามารถที่จะ อ่า มาเลือกได้ว่าชอบแบบไหน ชอบแปลงไหนนะคะ ถนนตรงนี้ก็เป็นถนนกว้างที่ แปด เมตรนะคะ กว้างอยู่ที่ แปด เมตรเนาะ แล้วก็ไฟฟ้าประปามีถึงทุกๆแปลงค่ะ มีให้ทุกๆแปลงนะคะ เผื่อท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถสอบถามมาได้เลย สามารถสอบถามมาได้ตลอดนะคะ ว่าเอออยากได้แปลงนี้ราคาปรับได้เท่าไหร่ หรือว่าถ้าแปลงนี้ปุ๊บขอดูหน้าโฉนดเลยได้ไหม อันนี้ก็มาคุยกันได้เลยค่ะ ยินดีมากๆเลยนะคะ เข้ามาดูได้ เดี๋ยวเราจะใส่พิกัดไว้ที่คอมเมนต์ให้นะคะ เดี๋ยวจะมีพิกัดไว้ให้ แล้วก็จะมีผังแปลงไว้ให้ด้วยเช่นเดียวกัน เผื่อท่านไหนอยากจะเห็นผังแปลงได้ชัดเจนก็จะสามารถดูได้นะคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่โดยรวม แปลงนี้ยังตัดหญ้าไม่เสร็จค่ะ แปลงนี้จะ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวานะคะ แปลงนี้ สองร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ตรงนี้ถนนด้านหน้าก็คือ แปด เมตรนะคะ แล้วก็ความกว้างของหน้าแปลง แปลงนี้อยู่ที่ สิบ เมตรนะคะ ส่วนแปลงนี้นะคะ จะมีหน้ากว้างอยู่ที่ สิบ เมตรเหมือนกัน แต่ว่า ขนาดเนื้อที่อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางวาค่ะ แปลงนี้นะคะ เนี่ย ส่วนแปลงนี้เป็นแปลงมุมค่ะ สองร้อยสิบ ตารางวา ได้ถนนหน้าแปลงกว้างที่ แปด เมตร แล้วก็เป็นแปลงมุมนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงมุมแปลงเดียวนะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมสวยงาม มีขนาดประมาณ ยี่สิบแปดคูณสามสิบ เมตรนะคะ ท่านไหนที่ชอบแปลงมุมหรือว่าชอบ รูปแปลงที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยก็แปลงนี้เลยแนะนำนะคะ โอเค นี่แหละค่ะ เป็น ที่ดินสวยหลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางนะคะ เผื่อท่านไหนกำลังจะมองหาที่ดินเนาะ ก็เข้ามาดูได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่พิกัดไว้ที่คอมเมนต์ให้นะคะ แล้วก็ผังแปลงก็จะใส่ไว้ที่คอมเมนต์ให้เช่นเดียวกันค่ะ โอเค ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาที่เข้ามารับชมกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ก็จะลาไปด้วยบรรยากาศสวยๆของที่ดินแปลงนี้นะคะ เผื่อชอบแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้เลยค่ะ โอเค หากชอบที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อมาตามเบอร์โทรที่หน้าเพจได้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพอไลฟ์สดเจ็บเอ่อเสร็จไปแล้วนะคะ ก็จะใส่พิกัดไว้ที่ในคอมเมนต์ให้ แล้วก็จะมีผังแปลงไว้ที่คอมเมนต์นะคะ เผื่อท่านไหนอยากจะเห็นผังแปลง เผื่อท่านไหนอยากจะซื้อ สอง แปลงติดหรือ สาม แปลงติดก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็สามารถแวะเวียนเข้ามาดูพื้นที่ได้จริงได้ตลอดเลยค่ะ ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะ เคลิ่งพื้นที่สวยๆให้แบบนี้เลยนะคะ เห็นได้หมดเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ